สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้พี่เอ๋พาชิมนะฮะ
ครับ
พี่เอ๋บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊เจ้าเก่าเนี่ยพี่เอ๋เก่าจริงๆ
ป้าปุ๊ เก่าครับแปดสิบห้าปีแล้วฮะ
เก่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเจอป้าปุ๊ว่าเก่าขนาดไหนตอนนี้ปีนี้ป้าปุ๊เมื่อกี้สอบถามแล้วก็บอกว่าแปดสิบห้า
ครับ แปดสิบห้า
ก็ยังปรุงอยู่นะรสชาติยังเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในร้านนะครับ
เชิญเลยครับเพื่อนๆ
หวัดดีคุณยาย
สวัสดีครับคุณยาย
หวัดดีป้าปุ๊ครับเอาเส้นเล็กต้มยำฮะ ทำเลยครับ ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับ
แปดห้าค่ะ
แปดห้า
ค่ะ
พี่เอ๋แปดห้า
แปดห้า
ยังขายก๋วยเตี๋ยวนะ
ยังแข็งแรง
ยังแข็งแรง ไม่หยิบผิดนะยาย
ไม่ผิดอ่ะ
ไม่ผิดแน่นอนนะ
เดี๋ยวลองสั่งดูฮะ
ยิ่งเงินยิ่งไม่ผิดใหญ่
โอ้โหเงินยิ่งนับไม่ผิดเลยเงินทอนนี่ไม่ต้องจดเลยจำได้หมด
นี่ยิ่งเงินยิ่งไม่ผิดเลย
ไม่ต้องจด
เลยฮะ ป้าปุ๊จ๋าวันนี้อ่าเชฟเอ๋กับผมเนี่ยก็จะมาตามรอยความอร่อยของครัวคุณต๋อยเนาะ
จ้ะ
ครัวคุณต๋อยมาถ่ายมาแล้ว
ถ่ายแล้วเขาเอาเอาป้ายมาให้แล้วแต่ยังไม่ได้ติดก็เพิ่งเอามา
เอาป้ายมาให้แล้ว จะมีป้ายที่สองอีกแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
เพราะว่าป้าปุ๊นี่แปดสิบห้าแล้วเนาะ
แปดสิบห้า
ยังจำอะไรได้ทุกอย่างพี่เอ๋ครับ
ครับ
เดี๋ยวดูนะป้าปุ๊จะปรุงให้เรากิน
ครับผม
ป้าปุ๊ไม่ผิดนะฮะ
ไม่ผิดอ่ะ
รสชาติเหมือนเดิม
จ้ะ
ขึ้นบกมากี่ปีแล้ว
ขึ้นบกมาสามสิบกว่าปีค่ะ
ยำนะครับเส้นเล็กยำ สามสิบปี พี่เอ๋ครับสั่งหรือยัง
สั่งเอาผมเอานี่เลยครับบะหมี่แห้งครับ
อ่าบะหมี่แห้งต่อเลย
บะหมี่แห้งยำ
ป้าปุ๊จ๋า โอ้โหแม่นจริงๆเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของอยุธยาจริงเปล่า
ใช่ค่ะ
เจ้าแรกเลยนะ
จ้ะ
เมื่อก่อนอยู่ในเรือ
อยู่ในเรือ
ตอนนี้ขึ้นบกก็เอาเรือขึ้นมาด้วย
จ้ะ
เอาเรือแล้วนั่งตรงนี้ประจำ
จ้างประจำ
แล้ววันหยุดวันไหนอ่ะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดด้วย
โอ้โหหนุ่มๆสาวๆ หายป้าปุ๊เลยฮะไม่มีวันหยุด
บะหมี่แห้ง
ป้าปุ๊ทุกเมนูอร่อยหมดเนาะ
ทุกทุกทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกันแล้วป้าปุ๊บอกว่าปีนี้แปดสิบห้าแล้วอายุร้านเรากี่ปีครับ
หกสิบกว่าปีค่ะ
หกสิบกว่าปีท่านใดผ่านมาที่เสนาเนาะ
จ้ะ
วัดเจ้าเจ็ด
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 เจ้าเจ็ดนะพี่เอ๋วัด
เจ้าเจ็ดครับ
เจ้าเจ็ดใน
เจ้าเจ็ด เจ้าเจ็ดใน
วัดเจ้าเจ็ดใน
อย่าผิดนะมันมีนอกกับในเนาะ
จ้ะ
ครับ
โอเค
มันคู่กัน
คู่กันนะ
ค่ะ
วัดเจ้าเจ็ดในผ่านมาแวะอุดหนุน
ครับ นี่เล็กยำนี่บะหมี่แห้ง
ป้าปุ๊ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเจ้าแรกของอยุธยาเปล่าของเสนา
จ้ะ
ของเสนานะ
ของเสนา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปชิมกันครับท่านผู้ชมเอาละครับป้าปุ๊เดี๋ยวผมไปชิมก่อน
ครับ
นะค่ะ
นะ
ใส่น้ำไหม
ใส่แห้งฮะ
ผมแห้งครับผมแห้ง
เอาละครับพี่เอ๋โต๊ะไหน
โต๊ะนี้เลยครับ
โต๊ะนี้นะ เอาโต๊ะเดียวกันนะ
โต๊ะเดียวกันเลยครับ
โต๊ะเดียวกัน พี่เอ๋ชิมเลยนะ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกป้าปุ๊เนี่ยถ้ามาถ้ามาเจ้าเจ็ดแล้วพี่เอ๋ เขาบอกว่าไม่ถึงนะ
ไม่ถึงแน่นอน
ไม่ถึงแน่นอนฮะ
ขวามือเราได้เป็นคลองนะ
ขวาขวามือเป็นคลองใช่ไหม
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านครับ ถ้าไซส์ของผมเนี่ยน่าจะสักห้าชามเนาะ ห้าชาม พี่เอ๋เป็นไงครับแห้งก่อนนะผมเอาน้ำก่อนนะ
ครับ
เล็กยำ นี่จะไม่ปรุงเลยนะครับ โอ้โหถั่วงอกเยอะดี อือหือ ไม่ต้องปรุงเลย
เอ๋ครับ ใช้ได้ครับผมไม่ได้ปรุงนะฮะ
พี่เอ๋
อันนี้เป็นแห้งครับ อืม
อือหือ
กลมกล่อมใช้ได้ เยี่ยมครับ
ฝากด้วยพี่เอ๋อยู่ไหนเนี่ย ร้านอยู่ไหน
อยู่เสนาครับใกล้วัดเจ้าเจ็ดใน
เสนา วัดเจ้าเจ็ดในนะครับผ่านมาแวะเลยครับอร่อยครับ
ครับ ป้าปุ๊อายุแปดสิบห้าปี
ป้าปุ๊ ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเนาะ
ครับ
ตามอร่อยของครัวคุณต่อยเนาะ
โอนต่อย
โอเคขอบคุณมากครับท่านผู้ชม
ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ทานต่อแล้วครับ